โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผม demo คนขี้เกียจทำคลิปลง YouTube และหาเรื่องให้โดนแม่ตีนะครับนะวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Baldi นะครับนะวันนี้ผมจะมาพยายาม speedrun ถึงแม้ว่าผมจะไม่เคยเล่นมันผ่านเลยก็ตามนะครับนะโอเคเริ่มเลย3 2 1โหลดนานจังวะโอเคเริ่มเลย
Oh, hi.
แต่เกมยังดังเหมือนเดิม
Welcome to my school.
ผมไม่ได้เล่น นานมากแล้ว
Now it's time for everybody's favorite.
อันนี้ 8ป่ะ
Great job. You're doing fantastic.
5 ผมไม่ได้แบบว่าดู YouTube เกี่ยวกับเกมนี้มานานแล้วนะครับเพราะเกมนี้มันเก่าแล้ว
You did great. Come here and get your prize.
ทำไมโทรศัพท์มันแปลกๆโอ้ยโอเคไม่ค่อยดีดเลย
A shiny quarter. Problem one. I can't believe you're doing
เราตอบมั่วไปเลยนะครับผมนะตรงนี้ยังไงก็ผิดอยู่แล้วเอ้าโทรศัพท์ผมมันลื่นว่ะเออเว้ยเป็นไรวะเดินก่อนมาไหมจ๊ะโอเคก็ยังชั่วโอเคแล้วเราก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับผมนะมาไหมโอเคไม่มานะครับเฮ้ยทำไมอยู่ๆพูดเพราะวะเสียงใครอ่ะนี่ผมไม่รู้นะวันนะ7 0มั่วโอ้ยผิดอีกแล้วไม่ได้ยินเสียงบาวดี้เลยอะไรอ่ะออกมาแล้วเสียงบาวดี้
No running in the halls.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยา
15 seconds. Detention for you. Your parents will hear about this one.
โอ้ยไอ้ครูเป็ดเกลียดหน้าชิบหายโอ้เช็ดอย่าบอกนะว่าไม่โอ้ยเสียเวลาไหมเนี่ย
I am coming ready or not, here I come.
ไอเด็กเปรตอน
I hunt people for all eternity.
โอ้ย7 13เฮ้ยไม่เป็นไรโอ้ยเสียเวลาไม่ผ่านแน่เลยรอบนี้เฮ้ยมาตอนไหนวะอย่าเข้ามา
I am coming ready or not, here I come.
ไหน ว้าว้าทำไมเมื่อกี้ไม่วิ่งวะครูจะได้มาช่วยวิ่งกำลังจะตาย เออ เอ้ยไอเด็กบูลลี่อันนี้ผมไม่รู้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ This is a bully
Can I take your candy? No
เออ
Thanks for the generous donation.
เอ้ย เอ้ย อ๋อโอเคเหรียญอยู่ข้างหน้า เราจะได้เอาบีโซดา เรามาอยู่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อเรากลับมาอยู่ห้องนี้ เดี๋ยวเหรียญเร็วเลยเดี๋ยวนะเราไม่ได้เก็บเหรียญเนาะวะ อยู่ไหนวะเนี่ย เออ เออเอาวันนี้ทำไปแล้วโอ้ย ตาย โอ้ย ไม่เป็นไรเอาใหม่ เอากดผิด
Welcome to Baldi's Basics in Education and
ใช่ป่ะ โอเค คือจริงๆแล้วอ่ะ
Oh, hi.
ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรแล้วเว้ย ก็เลยมาเล่นบาร์ดี้เฉยเลยเนี่ย
Now it's time for everybody. Good one. Problem two. You're doing fantastic.
เอ้ยจะผิด
Great job.
เอ้ย
That's right.
เออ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  รีบเลย
You did great. Come here and get your prize.
ครับ ขอบคุณครับ
A shiny quarter. Problem one.
7
I can't believe it.
ลบ
You're incredible.
7 ป่ะ
Good one.
อ้าวหน้าบึ้งเลยอ้าวบึ้งเลยบึ้งเลยตายแน่มึง กูหนีเลยครับกูหนีเลย ไม่อยู่แล้ว เดินก่อน โอเคไม่อยู่ ชุบ วิ่งเลย ไอ้ข้างหน้ามันผมเห็นบ่อยละมันมาตรงนี้ตลอดเลยทุกครั้งที่ผมมาตรงเนี้ย ยังไม่มาจ้ายังไม่มา โอเค วิ่งเร็วๆหน่อยได้ไหมเนี่ยเดินเร็วๆหน่อยได้ไหมเนี่ย ช้าเหลือเกินเนี่ย12ป่ะ โอเค เร็วๆเร็วๆ อย่ามานะครูใหญ่ ครูปากโบอะ โอเคไม่มา ถ้ามาเนี่ยกูตายเลย5 นาทีแล้วเหรอนะยังไม่ผ่านเลย-2เฮ้ยเกือบผิดละ โอเค เห็นก็บอกให้ตอบ42ไม่เห็นผ่านสักทีเลย ไม่เคยจะถูกกับเขา เดี๋ยวมันต้องตีเร็วขึ้นเหรอเนี่ย เออเว้ย วิ่งเร็วขึ้นกับเขาด้วยเหรอวะ เดี๋ยวเราไปเอาช็อกโกแลตก่อนนะครับ อันนี้ของโปรดผมฟรีโซดา เมื่อกี้ครูใหญ่ครูเล็ก กินเลยไหม ยังแล้วกัน มากินเลย ไม่ เดี๋ยวเราเปิดมาเจออะ เฮ้ย เฮ้ย ยา โอเค หนึ่งดิ ทำไมอยู่ๆก็โง่ขึ้นมาเฉยเลยเอ้ย โอ้ ผมควายอีกแล้วอ่ะเอาไงดี อย่าเพิ่งหมดฤทธิ์นะช็อกโกแลต เฮ้ย เฮ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยครูใหญ่ครูใหญ่ครูใหญ่มา ครูใหญ่มาเหอะ มาช่วยผมหน่อย ผมจะได้ไปพักผ่อน 5ครูใหญ่อยู่ไหนวะครูใหญ่ อย่าตายนะรอบเนี้ยไม่ไหวอ่ะเด็ด โคตรใกล้ วิ่งวิ่ง เอ้ย ไม่เป็นไรเอามา
Oh, hi. Welcome to my... Now it's time for everybody's favorite. Great job! Great job! You're doing fantastic!
อ้าวหน้าบึ้งเลยหน้าบึ้ง เฮ้ยอ๋อถ้าเกิดได้ยินเสียงมันนี้คือมันมา ไอ้ครูใหญ่โอเค โอ้ย ไม่มีใครวิ่งครับครู ครูมึงไปไกลๆเลยอ้าว ครู กูวิ่งแล้วนะ โอเครอด ไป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 เร็วๆ13 10มั่ว โอเค ถือว่า speedrun ได้15 8 42 42นี่ไม่เคยถูกสักครั้งเลยเว้ย ใครมันถูกวะ ขี้โม้เปล่า ครู เอ้ยเฮียตีกูไป ไอ้เปรต วิ่งเลยอย่าตามมานะอย่าตามมานะ เคบี้โซดา กิน กิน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 โอเค ผมนี่โคตรซิ่งเลย
No running in the hall.
เฮ้ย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 อย่าเพิ่งมาครูอย่าเพิ่งมาเออมาเลยก็ได้6 17มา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 ไอ้ครูใหญ่มา มาจับกูไปเลย กูจะได้ผ่านทันที ว่ามีห้องตรงนั้นสองอัน
15 seconds.
เออตรงนี้น่าจะอยู่ไกลจาก
Detention for you. Your parents will hear about this one.
ตรงเมื่อกี้หรือเปล่าวะ ครูบาวดี้มันตีเร็วขึ้นแล้ว เฮ้ย โอเคยังไม่มา วิ่งเลย มันอยู่ข้างนอกเลยเหรอ ไม่ใช่บีโซดาตอนเสร็จ 7ปุ๊บ 10โอเค ต้องจุกนะครับ เฮ้ย ผมเผลอทำผิดตั้งแต่อันแรก ไว้ไอ้ครู ไม่เป็นไร งั้นผม speedrun ทำผิดหมดอันเลย เออ ไวดิ เออ อย่างนั้นแหละ แต่มันจะวิ่งเร็วขึ้นมากๆเลยใช่ไหม เปิดมาตายแน่ โอ้ย เอ้ย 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 โอ้ชิตมันมาแล้ว มันมาแล้ว ไม่รอดแน่ โอ้ชิตเสียงแบบนี้แล้วกัน ฮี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  อ่ะพอถูกก็ได้ ตึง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  มา แกไม่ อยู่ไหนวะครูใหญ่ ครูบิ๊กอะ รอบนี้ผมไม่รอดอยู่แล้วแหละแต่ผมแค่เล่นไปงั้นอะ เล่นให้รู้ว่าใครมันตึง ผิดตั้งแต่อันแรก อ่ะ แปดแปดกดดีเฮ้ย โอเค ตามปะ เหมือนว่าตอนเราทำอยู่ครูเอหัวโล้นมันจะไม่มาใช่ไหม มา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  เดี๋ยวเราต้องรีบไปเอาช็อกโกแลตของเราก่อนนะครับแต่ผมว่าเราโดนดักแน่เลย เราไม่ได้หรอกช็อกโกแลตอะ เอ้าเดี๋ยวนะ เราไม่ได้เหรียญโอ้ยตาย One, two. เดี๋ยวนะ4 ลบ 8ได้ลบ 4ไม่ใช่หรอวะ ออกเกมเลย
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
ทำไมมันไม่หันตูดให้เราเลยวะหันตูดมาไอโค หันตูดมันซะดีๆครับไอคูหัวโล้น Broken Ruler นะครับ
Fantastic.
อ้าว โอเค ผมได้ยินเพลงไอ ลูกเปลี่ยนลูกเวนของบาวดี้มันอยู่แถวนี้แล้วผมไม่รู้มันจะมาหรือเปล่านะครับผมเลย อัดไว้ก่อน อ้าวหมดแรง แต่เพลงใหม่ละโคตรหลอนเลย เออว่ะถ้าเกิดผมออกไปผมโดนดักแน่อันนี้ลบ3ป่ะ6 4 2 อ้าว4ผิดอยู่แล้วแหละนะ ตึงตึงตึงออกไปกูเจอแน่ ออกไปกูเจอแน่อย่าเจอนะมึง เจอเสียเวลา อดเอาช็อกโกแลตเลย มาไหม เอ้ยไม่มา ก็ยังดีอยู่ เร็วบีโซดาของกู โง่เสียดายว่ารอบนั้นไม่ผ่านได้ไงวะ ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต กินแล้วดีดเลย ผมนี่ ดีดเลยเย้ โกมุโกมุโนเกียร์5ไม่ใช่ละ เย่โอ้ชิตครูมา ครูมา ไม่เป็นไรครูมาจับกูหน่อย ผมจะได้ ไปอยู่ในห้องนั้นจะได้ออกมาเจออีกสองเล่ม แล้วก็รีบหนีออกเลย เอ้ย อยู่ไหนวะ อันนี้อะไร อ้าว ไป2 16 4 5รอบนี้เหลืออีกเล่มเดียว ไอ้บ้าเอ้ย เปิดมาเจอไหม
I am coming, ready or not, here I come.
ไอ้
No running in the hall.
โอ้ จับ
15 seconds.
Let's go
Detention for you. Your parents will hear about this one.
โอ้ยไอ้ ครูเป็ด บีโซดาวาย วาย รู้อะไรไหม ผมว่า part นี้ลงไปคนดูไม่ถึง100หรอก
You need to collect 2 notebooks before you can use these doors.
อ้าวพูดด้วยเลยเว้ย งั้นมาฆ่ากูเลย อ๋อมาไม่ได้หรอ อ่ะ เอ้ย ไม่ฉลาดเว้ย งั้น โอ้ผิด ไอ้บาวดี้มันฉลาดกว่า เดี๋ยวมันก็มาละ ว้า
Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning.
อันนี้รอบสุดท้ายละ
That's me.
ผมไม่ไหวว่ะ
Oh, hi. Welcome to my... Now it's time for... You got it. Good one. You're doing fantastic. You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Problem one. I can't believe it. You're incredible. You're doing fantastic.
ตอนนี้หน้ากูก็บึ้งเหมือนกันบาวดีมันก็มาทำหน้าบึ้งเลยมึงอ่ะ อีห่า อีห่า เจ๊เอ หวัดดีถุงเท้า สวัสดีครับครู ครูใหญ่มาทำอะไรคะ เริ่มพูดครับขาแล้ว ตุ๊ดเริ่มแดกแล้ว 14 เอ้ย13ป่ะ ตี ถ้ารอบนี้ไม่ผ่านก็จบ part อะตัดจบไปควายเลยแล้วกันคลิปนี้ไม่ต้องตัดต่ออะไรเยอะแล้วเริ่มรำคาญแล้ว เกมก็หัวร้อน ไม่เป็นไรแกนนี่ยากกว่าเยอะ โอ้ยลูกมันมา เวน โอ้ดีนะครูใหญ่ไม่มาด้วย อย่านะไอ้ลูกมันอะ ลูกมันอะอย่านะ12 4 4 2 สิ้นหวังแต่ถ้าเกิดคนดูเยอะผมอาจจะกลับมาเล่นให้ผ่านก็ได้ โอ้ไอเด็กเป็ด ไม่ต้องมาเลยมึง เอาตกใจหมด เกือบคุยแล้วเมื่อกี้ ทำไม ตีเร็วขึ้นแล้วเก่ง ไอเด็กเปรตเอ๋ย
I wanna play with someone.
กดอะไร 2 3 4 5 โอ้ยบ่าวดี ครูใหญ่มาจับกูไปที 13โอเค เฮ้ย ไม่เป็นไร มันเริ่มแล้ว ตึก ตึก โอเคมาทางนี้เฮ้ยติดอ๋อโอเคจบไปแล้วบาย